แล้วมันจะเข้มอย่างนี้เลย และที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นบราวนี่ไหมครับ
เป็นบราวนี่ค่ะ อันนี้เป็นขนมไทยค่ะลองทำแบบไทย
โอ้
อ๋อ
นี่คำตอบดีไหมล่ะ
เอาเนื้อทุเรียนมาทำบราวนี่
เอ้าอันนี้เขาอาจจะเป็นสากลฝรั่งใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นของไทยอ่ะสิ่งที่จะเป็นช็อกโกแลตเป็นสีน้ำตาลนี่ ไม่มีเลย
เอาออก
เอาออกเลยอ่ะ
เนื้อทุเรียนก็
<laughs> มันก็ยกเอาไว้ยกเอาไว้แยกกันไป
ทุเรียน ใช่ค่ะตัวทุเรียน พอเราตัวบราวนี่สีน้ำตาลตัวจะเป็น บราวนี่สีเหลืองกับบราวนี่ทุเรียนซึ่งทำมาจากเนื้อทุเรียน
แล้วไอ้มันก็จะเป็นบราวนี่อย่างเดียว
ใช่ค่ะ เนื้อสัมผัสเหมือนบราวนี่ นุ่มหนึบเหนียวหอมอร่อยค่ะ
ว้าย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 
อุ้ย
เดี๋ยวมันต้องพูดไปเรื่อยๆนะมันต้องใส่อะไรละเอียดไปเรื่อยๆ
ตัวบราวนี่ทุเรียนของเราเนี่ยแป้งน้อยเนื้อทุเรียนเยอะความหวาน
โอ้
ธรรมชาติเพราะฉะนั้นเวลารสชาติจะดีกลิ่นจะไม่แรงเพราะเราจะใช้ทุเรียนสุกพอดีทุเรียนสวนพันธมิตรซึ่งเราสามารถผลิตได้ทั้งปี
แล้ววิธีกินมาใกล้ละใกล้ละ